พูดหมดไม่ยั้งพรรคประชาชนเปิดแถลงด่วน หลังอนุทินประกาศยุบสภาฟ้าผ่าพรรคประชาชนประกาศชัด ยุบสภาและคืนประเทศให้ประชาชนตัดสินอีกครั้ง นี่คือจุดจบของความผันผวนทางการเมือง ยาวนานกว่า สอง ปี หลังเลือกตั้งปี หกหก ที่ทุกอย่างพลิกไปมาจนคนไทยแทบตามไม่ทัน ก้าวไกลชนะเลือกตั้งได้เสียงประชาชนกว่า สิบสี่ ล้าน แต่ตั้งรัฐบาลไม่ได้ เพราะสวไม่โหวตพิธาพรรคเพื่อไทยฉีก เอ็ม โอ ยู แล้วจับมือฝ่ายเดิม จนนายกจากเพื่อไทยหลุดเก้าอี้ไปสองคนในเวลาไม่ถึง สอง ปี สุดท้ายพรรคประชาชนต้องจับมือภูมิใจไทย เพื่อให้มีนายกที่ทำหน้าที่ยุบสภาได้ พร้อมเงื่อนไขใหญ่ คือทำประชามติแก้รัฐธรรมนูญในวันเลือกตั้ง แต่วันนี้พรรคประชาชนยอมรับตรงๆว่า ภารกิจล้มเหลวอีกครั้ง แก้รัฐธรรมนูญไม่สำเร็จ ตั้งรัฐบาลก็ไม่สำเร็จ อย่างน้อยที่สุดคำถามประชามติคำถามที่หนึ่งถูกส่งต่อให้ครม.ในวินาทีสุดท้ายก่อนยุบสภา ตอนนี้ทุกอย่างกลับมาอยู่ในมือประชาชนอีกครั้ง ประเทศไทยยืนอยู่กลางวิกฤตทั้งเศรษฐกิจ การเมืองและความมั่นคง และพรรคประชาชนประกาศว่า พวกเขาจะสู้เต็มกำลัง เพื่อจะตั้งรัฐบาลประชาชน ไม่ใช่เพื่อเก้าอี้ ไม่ใช่เพื่ออำนาจ แต่เพื่อเปลี่ยนประเทศให้ได้จริงเสียที เลือกตั้งครั้งนี้คุณต้องเลือกอนาคต จะเดินไปข้างหน้า หรือจะอยู่กับผู้นำชุดเดิม ปัญหาเดิม วังวนเดิม ภารกิจครั้งนี้อยู่ในมือประชาชนแล้ว แล้วคุณล่ะ คิดว่าเลือกตั้งรอบนี้จะพาประเทศไปทางไหน